สวัสดีครับ สวัสดีวง SHU-I นะครับ ครับผม ให้แต่ละคนได้สวัสดีทักทายแฟนๆสักนิดหนึ่งเพราะว่าได้ข่าวว่าเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลย
하나 둘 สวัสดีครับ We are SHU-I ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
폼스 상현 ครับ
สวัสดีครับ ผมมินโฮครับ
폼스 인석 ครับ
สวัสดีครับ
폼스 현준 ครับ
สวัสดีครับ 폼스 진석 ครับ Yeah.
ครับผมนะฮะห่างหายจากเมืองไทยไปนานครับผม กลับมาครั้งนี้มีอะไรพิเศษมาฝากคนไทยบ้าง
아, 저희가 이번에 오랜만에 왔기 때문에 아, 얼마 전에 한국에서 아, 저희가 새로운 앨범이 나왔어요. 그 노래를 아, 태국 여러분들 앞에서 처음으로 아, 춤추고 노래할 예정이기 때문에 아, 여러분들께서 어, 기대해 주셨으면 좋겠습니다.
ครับเพราะว่าจริงๆ ไปโด่งดังอยู่ที่ญี่ปุ่นด้วย นอกเหนือจากที่เกาหลีแล้วนะครับอ่ะวันนี้นะครับมาถึงเนี่ยนะฮะอ่าจะบอกว่าเขาไม่ได้มาแค่วันนี้เท่านั้น แต่ว่าเขามาพร้อมกับคอนเสิร์ตพิเศษที่จัดเตรียมเอาไว้ด้วยนะครับที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรและเตรียมความพิเศษอะไรไปบ้างให้เล่าให้ฟังรวมทั้งเชิญชวน ให้คนมากรี๊ดมาเชียร์กัน
아, 저희 콘서트가 내일 모레 십 일 바로 이 장소 더 나인에서 콘서트를 할 예정이기 때문에 많이 와주세요, 여러분.
อ่ะมาถึงที่นี่ทั้งทีในโอกาสพิเศษแบบนี้นะครับให้ได้พูดถึงความพิเศษของโอกาสครบรอบ สอง ปี รวมทั้งอวยพรวันเกิดให้กับ The Nine Center สักนิดหนึ่งนะครับ
어, 더 나인 이 주년 진심으로 축하드리고요. 더욱더 번창하셨으면 좋겠습니다.
더 나인 화이팅!
더 나인 화이팅!
ขอบคุณครับ
ไม่ไม่ได้มาเมืองไทยนานมากอีกสักนิดหนึ่งแต่ละคนจำภาษาไทยอะไรได้บ้างอ่าอยากให้พูดภาษาไทยสักคนละคำสองคำสักนิดหนึ่งเท่าที่เขาจำได้มีไหม
오, 한 명씩. 창현이 형부터.
อ้าวอ้าวโบยกันใหญ่เลยเฮ้ยโบยกันใหญ่เลย
ดีใจที่มาเมืองไทยครับ I love Thailand.
ขอบคุณ 더 나인 ครับ
ยังมาเมืองไทยอีกครับ I love Thailand.
สาวสาวสวยจัง โอ้ไม่เจอกันนานคิดถึงช่วยไหมครับ ไม่ครับ ครับ ใช่ครับ Yeah.
นะฮะเอาวันนั้นได้สนุกสนานกันแน่นอนนะฮะสำหรับพวกเขานะครับที่บินตรงมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ